กระชังที่สองของเราจะหมานไหมเนาะโอ้ โอ้ my Buddha คลื่นลมทะเล วันนี้แรงผิดปกติ คาดว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฝนจะตกจ้า นี่กระชังแรกของเรา ได้มาสิบกว่าตัวค่ะ อันนี้กระชังที่สอง กระชังที่สองของเรา อ่ะดึง โอ้โห ได้ห้าตัวค่ะ กระชังนี้ได้ห้าตัว ปูขนมปังนอร์เวย์สดๆเลยจ้า เนื้อน่าจะเต็มที่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีไอ้ไข่หรือเปล่า โอ้ เทคนิค Hangover <laughs> เมื่อคืนพากันดื่มหนักไปหน่อย โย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  โอ้ my god คลื่นแรงมากเลยค่ะ เรือโยกไปมาไปมาเนี่ย เมาค้างด้วย เหลืออีกสองกระชัง ถ้ามีไข่หรือมีไข่เต็ม ถ้ามี ถ้าปูมีไข่เราก็จะมาดักอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่ามี มีออเดอร์ปู มีออเดอร์ปูแล้วสี่สิบตัว ช่วงนี้ปูน่าจะเนื้อน่าจะเต็มที่แล้วค่ะ ช่วงนี้คนก็จะดักปู ดักกุ้งกันเยอะเลยค่ะ เดือนหน้าก็จะดักกุ้ง lobster ได้แล้วจ้า เดือนนี้ยังไม่ได้ เขายังไม่อนุญาต นู่นกระชังที่สามของเราอยู่นู่น รอลุ้นกัน รอ รอลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ พูดผิดพูดถูก <laughs> ลิ้นรัว เพราะว่าเมาค้าง <laughs> กระชังที่สามมาแล้วจ้า คนดักปูเยอะเลยจ้า อู้ย มอง มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันอยู่ไกล พากันดักปูเยอะเลย ช่วงนี้ กระชังที่สามของเรา มาลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า หมานไหม โยโย่ นี่ได้ เจ็ดตัว <laughs> โอ้ มีตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปค่ะ สุดยอดเลย ปูปูปู น้ำจิ้มซีฟู้ดเย็นนี้จ้ะ มีของเรามีทั้งหมดสี่กระชังนะ ช่วงนี้ก็จะห่างๆดักปูหน่อยค่ะ เพราะว่า วางแผนว่าเดือนหน้าเราจะ ออก เอ่อ ดักกุ้ง ล็อบสเตอร์ ค่ะ บ้านเราน่าจะเรียกกุ้งมังกรหรือเปล่า คล้ายๆกันค่ะ ไม่แน่ใจว่ากุ้งมังกรหรือ หรืออะไร แต่ กุ้งเขาจะคล้ายๆกัน อืม ไปลุ้นกระชังที่สี่กันค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลหน่อยอยู่นู่น <laughs> คนดักกุ้งเยอะเลยจ้า เอาดักปู อันนี้กระชังที่สี่ของเราจ้ะ คลื่นก็จะสูงนิดนึง อ๋อ ลูกตุ้มเต็มท้องทะเลเลย เดือนหน้าคงจะเต็มทะเลเลยค่ะ เพราะว่าเขาพากันมาดักปูกัน ดักกุ้งกัน เออ เออ Stop โอ้ย อยากมีบ้านพักตากอากาศสักหลัง ก็ได้แต่ฝัน กระชังที่สี่จะได้เยอะไหมน้อ ได้แล้ว ขึ้นมา จู้ หกเจ็ดตัวเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ก็ เออ สามีฉัน hangover <laughs> ผัวเมียดื่มยันหว่าง <laughs> เสร็จภารกิจแล้วจ้า ต่อไปก็ไปล้างต้ม <laughs> ลำบากตอนล้างกับต้มปูนี่แหละจ้ะ น่าจะต้มสองหม้อพอดี ปูสดๆของเราจ้า นี่จ้ะ ปูขนมปังนอร์เวย์